สวัสดีครับ พบกับผมธนากรตันอาวัชนการซินแสมังกรนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับแฟนๆทุกๆท่านสำหรับวัยรุ่น หรือสำหรับคนเฒ่าคนแก่ก็ได้ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักทั้งหลาย รักไม่สมหวัง รักคุด รักไปไม่กลับอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆ ที่เกี่ยวกับความรัก โดยการนำดวงชะตาของคุณมาผูก แล้วคำพยากรณ์เกี่ยวกับความรักโดยเฉพาะ 1 2 ผมจะนำทวยเทพเทวดาที่เกี่ยวกับความรักของคุณ ขึ้นมาเป็นวอลเปเปอร์ ขึ้นบนหน้าจอ ใช้ให้อย่างมันใช้ให้อย่างมีความสุขใน1ปีภายใน 2568 นี้ ผมจะนำความรักที่คุณถวิลหาที่คุณโหยหา หรืออยากได้แนะนำวิธีต่างๆเข้ามา ในตอนนี้คุณสามารถสั่งผ่านไลน์ดูดวงได้แล้วในวันนี้กับผม คุณจะพบกับความรักที่จริงจังจริงใจ แต่บอกสักหน่อยนะครับ ถ้าคุณสำเร็จแล้ว คุณอย่าหลอกลวงเขานะครับ มาแล้วต้องรักจริงแล้วหวังแต่ง แล้วคุณจะสมหวังโชคดีทุกคนนะครับ